กลุ่มเราเนาะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาจนถึงทุกวันนี้เนาะเราก็มีการพัฒนาเรื่องผ้ามาเรื่อยๆ ล่าสุดก็คือดึงเอาผ้าลายดั้งเดิมจาก จากตำนานของไทยดำเนาะคือผ้าลายนางหารและผ้าลายแตงโม เราก็นำออกมาเพื่อฟื้นฟูวัฒนธรรม เพราะว่าสินค้าทุกอย่างผ้าทุกตัวเราจะอิงวัฒนธรรมทั้งนั้นนะคะ ก็คือวัฒนธรรมไทยดำนับถือผีบรรพบุรุษต้องมีผ้าผ้าประจำเผ่าไทยดำคือผ้าลายนางหาร เมื่อเลี้ยงผีบ้านผีเรือนเขาจะมีผ้าลายนางหารบรรพบุรุษเราก็มีติดตัวมาเป็นผืนเล็กๆนะคะพอเรามาทำกลุ่มทอผ้าเราก็ไปขอเอาลายผ้าดั้งเดิมนี่แหละออกมา พอนำออกมาแล้วเราก็มาฟื้นฟูมาคิดมาคำนวณเรื่องเส้นลายแต่ละลายที่ในมีอยู่ในผืนผ้าเดิมทีนะคะมันเป็นผ้าผืนเล็กที่เพื่อนนำมาติดตัวตั้งแต่เพื่อนหนีศึกสงครามมาเนาะเพื่อนเอามาเพื่อเซ่นไหว้ผีเรือน แต่เมื่อเราทำกลุ่มทอผ้าแล้วเราก็นำออกมาเพื่อขยายผลหรือฟื้นฟูไม่ให้มันสูญหายไปจากไทยดำเรานะคะปัจจุบันนี้เราก็พัฒนามาเรื่อยๆด้วยสีสันเพราะว่าลูกค้าชอบแบบไหนเราก็พยายามพัฒนาให้ถูกใจลูกค้าเนาะ จนกระทั่ง เรามีคนรู้จักหลากหลายในนามของไทยดำหรือเฮือนอ้ายเอ็มหรือผ้าลายนางหารผ้าลายแตงโมเพราะผ้าพวกนี้เป็นของไทยดำทั้งหมดนะคะจนกระทั่ง ออกแบบตัดเป็นชุดเนาะ อะไรล่ะความสำคัญมันก็คือยึดเอาวัฒนธรรมไว้ด้วยไม่ใช่ว่ามองแล้วจะเห็นว่าผ้าสวยอย่างเดียวนะคะผ้าจริงๆต้องรู้ว่าผ้าตัวนี้เป็นของไทยดำแล้วก็เป็นของวัฒนธรรมสุดท้ายนี้นะคะก็หลังจากว่าเห็นผ้าของเราแล้วแล้วอยากมีความประทับใจหรืออยากได้อยากรู้อยากเห็นก็ประสานมาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สอง สาม นะคะของฝ่ายการตลาดของกลุ่มผ้าของแม่สำราญก็ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม ห้า สี่ เจ็ด สาม แปด นะคะแล้วก็ประสานมาได้เลยค่ะที่แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาคนไทยดำหรือเฮือนอ้ายเอ็ม คำว่าเฮือนอ้ายเอ็มก็คือเฮือนพ่อเฮือนแม่นะคะเป็นภาษาไทยดำค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ